สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หมอแว่นแม่นเป๊ะ วันนี้หมอแว่นมีข่าวดีมาฝากสำหรับใครที่รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้กำลังติดขัด เหมือนมีเงามืดบดบังเส้นทาง หรือรู้สึกหมดแรงกับโชคชะตา ต้องบอกเลยครับว่า ดาวราหู หรือที่เราเรียกกันว่า เงามืดแห่งการเปลี่ยนผ่านกำลังจะส่งพลังดีให้กับหลายราศี ช่วงนี้ราหูกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่จุดที่ปลดล็อกกรรมเก่า พลิกฟื้นชีวิตใหม่ให้ดีขึ้น โดยเฉพาะ ห้า ราศีต่อไปนี้ ที่ถือว่าได้รับพลังบวกเต็มๆ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน โอกาสใหม่ ความรัก และแรงสนับสนุนจากสิ่งที่มองไม่เห็น เตรียมรับฟังได้เลยครับ ว่าราศีของคุณจะมีข่าวดีจากราหูอย่างไรบ้าง และต้องทำอย่างไรเพื่อให้พลังนี้เกิดผลสูงสุดกับชีวิตของคุณ
สำหรับชาวราศีเมถุน ต้องบอกเลยครับว่า ดาวราหูรอบนี้ ถือเป็นการกลับมาอย่างทรงพลัง เพราะราหูจะส่งแรงสั่นสะเทือนเชิงบวกให้กับชีวิตของคุณในทุกมิติ โดยเฉพาะเรื่องของแรงบันดาลใจและพลังชีวิต ที่ผ่านมาหลายคนอาจรู้สึกเหมือนหมดไฟ ไม่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ เหมือนทุกอย่างนิ่งและเหนื่อย แต่ในรอบนี้ ดาวราหูจะเข้ามาปลุกไฟในใจให้กลับมาลุกโชนอีกครั้ง เหมือนชีวิตได้รับพลังใหม่หลังจากช่วงเวลาที่ยาวนานของความท้อแท้ คุณจะเริ่มมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว อาจเป็นงานที่รออยู่ การติดต่อที่เคยเงียบหาย หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่เคยเย็นชากำลังมีแนวโน้มจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวราหูจะค่อยๆ ส่งพลังให้เมถุน รู้สึกมีแรงผลักดันในตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และพร้อมจะเดินหน้าอย่างไม่ลังเล สิ่งสำคัญคือ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะในช่วงนี้ทุกสิ่งที่คุณลงมือทำแม้จะดูเล็กน้อย ก็จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอนาคต เคล็ดลับเสริมดวง หมอแว่นแนะนำให้ชาวราศีเมถุน จุดเทียนหรือธูปไหว้ราหูในคืนวันพุธกลางคืน พร้อมอธิษฐานขอให้เงามืดกลายเป็นแสงนำทาง และขอให้ความมืดที่ผ่านมาส่องพาให้คุณเห็นโอกาสใหม่ที่รออยู่ และหากจะทำบุญเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่น การถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง หรือช่วยเหลือโรงเรียน วัด โรงพยาบาลที่ขาดแสงไฟ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเสริมแรงของราหูให้เป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ช่วงเวลาที่ดาวราหูส่งผลต่อชาวราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห หกสิบเก้า เป็นช่วงเวลาที่ดาวราหูพักองศา เดินถอยหลัง และเปลี่ยนจากการทดสอบมาเป็นการฟื้นฟู ช่วงนี้แหละครับ คือเวลาทองของเมถุนที่จะเริ่มใหม่อีกครั้งด้วยใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม
ชาวราศีสิงห์ครับ หากช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่าความพยายามของคุณเหมือนยังไม่เห็นผล หรือสิ่งที่ทำไปกลับนิ่งเหมือนน้ำที่ไม่กระเพื่อม ขอให้เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะช่วงนี้ ดาวราหูจะเป็นเหมือนแรงผลักจากจักรวาล ที่กำลังเปิดประตูครั้งใหญ่ให้คุณอีกครั้ง พลังของราหูจะส่งผลตรงต่อ ภพการเงินและภพการงานของคุณครับ มันเหมือนการพลิกสถานการณ์ที่เคยนิ่ง กลับกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้า สิ่งที่คุณเคยรอ เคยลงทุน หรือเคยตั้งใจไว้ในใจ จะเริ่มเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราหูจะส่งอิทธิพลในมุมที่เรียกว่า ทับโชคลาภและปลุกพลังการสร้าง นั่นหมายความว่า การเงินของคุณจะเริ่มไหลเวียนดีขึ้น โอกาสใหม่ๆที่เกี่ยวกับงาน ธุรกิจ หรือช่องทางหารายได้เสริม จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณจะมีแรงบันดาลใจในการลงมือมากขึ้น กล้าตัดสินใจ กล้าเริ่มต้น และถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรือทำงานอิสระ จะเห็นชัดว่าสิ่งที่เคยเงียบจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ราหูยังส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ทางคำพูด มีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ผู้ใหญ่หรือหัวหน้า และบางคนอาจได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้เข้าร่วมโครงการสำคัญที่เคยอยากทำมานาน อย่างไรก็ตาม ราหูเป็นดาวที่มีทั้งแสงและเงา ช่วงที่มันให้ก็จะให้เต็มที่ แต่ก็เตือนให้คุณอย่าหลงกับความสำเร็จ เพราะหากคุณมั่นใจเกินไป หรือทุ่มหมดโดยไม่วางแผน ก็อาจมีแรงสะท้อนกลับเล็กน้อย หมอแว่นอยากให้สิงห์ใช้ช่วงเวลานี้เก็บพลังไว้สร้างฐานให้มั่นคง มากกว่าการเร่งวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่หยุดหายใจ เคล็ดลับเสริมดวงชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ราหูให้ผลดีแบบนี้ หมอแว่นแนะนำให้คุณทำบุญด้วยแสง เพื่อเปิดพลังโชคลาภทางการเงินให้ไหลเวียนคล่อง ถวายเทียนหรือหลอดไฟที่วัด จุดตะเกียงน้ำพันกลางคืนในวันเสาร์ หรือหากมีโอกาสให้บริจาคหลอดไฟแก่โรงเรียนหรือวัดที่ขาดแสง เพราะแสงคือพลังที่เปลี่ยนราหูจากเงามืดให้กลายเป็นทางสว่างทางบุญ ช่วงเวลาที่ดีเป็นพิเศษของราศีสิงห์ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเห็นโอกาสทางการเงิน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายรับเริ่มหมุน เงินที่ค้างไว้มีแนวโน้มจะได้คืน มกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ หกสิบเก้า การลงทุนและการเจรจาให้ผลชัดเจน คำแนะนำจากหมอแว่นแม่นเป๊ะ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนเส้นทางหากสิ่งเดิมไม่ตอบโจทย์ ราหูจะไม่ให้คุณอยู่กับสิ่งเก่าๆที่หมดอายุแล้ว แต่จะพาคุณเข้าสู่โอกาสใหม่ที่ดีกว่า ถ้าคุณกล้าพอที่จะก้าวออกจากความเคยชิน และจำไว้นะครับ ราหูไม่ใช่ดาวร้าย หากเราเข้าใจมันอย่างถูกวิธี มันคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่พร้อมให้รางวัลกับคนที่ไม่ยอมแพ้
ชาวราศีพิจิกครับ ในรอบปีที่ผ่านมา หลายคนอาจรู้สึกว่าชีวิตเหมือนเดินอยู่ในเงามืด มีเรื่องให้ต้องอดทน รับแรงกดดัน หรือเผชิญกับสิ่งที่คาดไม่ถึงอยู่หลายครั้ง ทั้งในเรื่องงาน ความสัมพันธ์ และสภาพจิตใจที่อาจเหนื่อยกว่าราศีอื่นๆ แต่ในรอบนี้ ดาวราหูกำลังจะเข้ามาเปิดม่านแห่งเงามืด ให้คุณได้เห็นทางสว่างอีกครั้ง นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มเห็นผลของความอดทนที่ผ่านมา ทุกน้ำตา ความเหนื่อย หรือความเงียบงันในช่วงก่อนหน้า มันไม่สูญเปล่าเลยครับ เพราะราหูในรอบนี้จะเปลี่ยนพลังความมืด ให้กลายเป็นพลังแห่งการตื่นรู้ คุณจะเริ่มมองเห็นหนทางใหม่ๆในชีวิต เช่น โอกาสการเปลี่ยนงานที่ดีกว่า ความสัมพันธ์ที่กลับมาชัดเจน หรือแม้แต่การค้นพบตัวเองในมุมที่ไม่เคยรู้มาก่อน ชีวิตเริ่มเห็นทางสว่าง ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลังของราหูจะค่อยๆ เปลี่ยนจากการทดสอบเป็นการให้รางวัล สิ่งที่เคยรู้สึกเหมือนติดขัดจะคลายออกทีละปม คุณจะได้พบผู้ใหญ่ หรือคนที่มาช่วยเหลือแบบไม่คาดคิด รวมถึงบางคนจะได้โอกาสทำสิ่งที่เคยถูกปฏิเสธมาก่อน หากคุณทำงานด้านจิตวิทยา การสื่อสาร การบริหาร หรือด้านศิลปะ ช่วงนี้แรงบันดาลใจจะกลับมาแบบเต็มที่ สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณคิด จะเริ่มมีอิทธิพลต่อผู้คนรอบตัวมากขึ้น ราหูในรอบนี้ยังส่งผลเรื่องพลังใจด้วยครับ คุณจะรู้สึกเหมือนจิตใจค่อยๆ เข้มแข็งขึ้น และสิ่งที่เคยกลัวจะค่อยๆ หมดไปทีละนิด เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับราศีพิจิก หมอแว่นแนะนำว่าชาวพิจิกควรทำบุญกับสถานพยาบาล หรือโรงพยาบาล เช่น บริจาคเครื่องมือแพทย์ หรือช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ เพราะราหูที่ส่งผลกับราศีคุณนั้น เกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยพลังกรรมเก่า การทำบุญเกี่ยวกับการรักษาโรค จะเป็นเหมือนการรักษาพลังชีวิตของคุณเช่นกัน อีกวิธีหนึ่งคือการถวายของดำแปดอย่างแด่พระราหู เช่น ถั่วดำ งาดำ เหล้าดำ กาแฟดำ องุ่นดำ ไข่เยี่ยวม้า ข้าวเหนียวดำ และขนมเปียกปูน ในคืนวันพุธกลางคืน ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้เงามืดของราหูกลายเป็นพลังแห่งแสงสว่างที่นำพาชีวิตข้าพเจ้าสู่ทางดีงาม นอกจากนี้การสวดคาถาอาสัมพลูนมพทะ สิบสอง จบ ถือเป็นการเปลี่ยนพลังของราหูให้เป็นพลังบวก โดยเฉพาะก่อนนอนในคืนวันพุธ จะช่วยให้จิตใจสงบขึ้น ช่วงเวลาที่พลังราหูส่งผลแรงที่สุดต่อราศีพิจิก หนึ่ง สิบห้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงนี้เหมือนจักรวาลเปิดไฟส่องทางให้คุณอีกครั้ง สิ่งที่เคยมืดจะเริ่มมีแสง สิ่งที่เคยพังจะเริ่มก่อรูปใหม่ กลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงที่โอกาสใหญ่จะปรากฏ ทั้งงาน โอกาสทางรายได้ และเรื่องที่รอคอยมานาน คำแนะนำจากหมอแว่นแม่นเป๊ะ อย่ากลัวการเผชิญหน้า อย่าหนีเงามืดในใจ เพราะสิ่งที่ราหูต้องการให้คุณเข้าใจคือ การเติบโตจากด้านใน เมื่อคุณกล้ายืนอยู่กับเงาของตัวเองได้อย่างมั่นคง คุณจะค้นพบว่า แสงที่แท้จริงไม่ได้มาจากฟ้า แต่มันส่องมาจากในใจคุณเอง สรุปภาพรวมสำหรับราศีพิจิก ช่วงนี้คือบทสรุปแห่งการเรียนรู้ สิ่งที่เคยปิดจะเริ่มเปิด สิ่งที่เคยทุกข์จะเริ่มจาง และสิ่งที่เคยพังจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ขอให้คุณยิ้มกับเงามืด เพราะมันคือสัญญาณว่าพรุ่งนี้กำลังจะใกล้สว่างแล้วครับ
สำหรับชาวราศีกุม ดาวราหูในรอบนี้ถือว่าเปิดประตูแห่งโชคชะตา ที่สำคัญที่สุดรอบหนึ่งในชีวิตเลยครับ เพราะราหูจะส่งพลังผ่านภพการเดินทาง การขยายขอบเขต และความก้าวหน้า นี่คือช่วงเวลาที่ชีวิตคุณจะเริ่มขยับจากสิ่งเดิมๆ ไปสู่สิ่งที่ใหญ่กว่า หลายคนจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เช่น การโยกย้ายงาน การได้รับโอกาสใหม่จากต่างแดน การเดินทางเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือการเริ่มต้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี การสื่อสาร และออนไลน์ ราหูในภพนี้จะเป็นเหมือนแรงผลักให้คุณกล้าคิด กล้าทำ และกล้าเสี่ยงมากขึ้น ชีวิตขยับ โอกาสขยาย ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวราหูจะส่งผลโดยตรงกับชาวกุม สิ่งที่เคยรู้สึกติดขัดจะเริ่มคลายออก โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรืองานออนไลน์จะเริ่มมีข่าวดี บางคนอาจได้เดินทางไปทำงานต่างถิ่น หรือมีโปรเจกต์ร่วมกับองค์กรใหญ่ ซึ่งจะเป็นจุดพลิกชีวิตที่คุณไม่ควรพลาด นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือเพื่อนเก่าที่อยู่ไกล
คนที่เคยติดต่อไว้ หรือเคยคุยกันแล้วเงียบไป จะกลับมาติดต่ออีกครั้ง และครั้งนี้จะนำมาซึ่งประโยชน์และความสำเร็จมากกว่าที่คาดคิดไว้ พลังราหูกับแรงบันดาลใจใหม่ สำหรับราศีกุม ราหูยังเกี่ยวข้องกับแรงบันดาลใจและความฝันด้วยครับ มันจะทำให้คุณเริ่มคิดถึงอนาคตใหม่ของตัวเองอย่างจริงจัง หลายคนจะเริ่มมองเห็นเส้นทางใหม่ในชีวิต บางคนเริ่มวางแผนเรียนต่อ บางคนเริ่มวางรากฐานธุรกิจ หรือวางแผนย้ายถิ่นฐาน ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีมากในการวางเป้าหมายระยะยาว เพราะพลังราหูจะช่วยให้คุณเห็นภาพใหญ่ชัดขึ้น และทำให้ความกลัวลดลง อย่าแปลกใจ ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกอยากเปลี่ยนชีวิต อยากออกเดินทาง อยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ เพราะนั่นคือพลังของราหูที่กำลังเรียกให้คุณออกจากกรอบเดิม เพื่อไปเจอเส้นทางใหม่ที่ใหญ่กว่า เคล็ดลับเสริมดวงชาวราศีกุม หมอแว่นแนะนำว่าให้คุณบูชาพระราหูด้วยของไหว้ที่สื่อถึงแสงแห่งปัญญา เช่น ดอกกล้วยไม้สีม่วง เทียนสีทอง หรือน้ำเปล่าสะอาด ถวายในคืนวันพุธกลางคืน พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ราหูเปิดทางแห่งโอกาส และนำพาข้าพเจ้าไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จและปัญญา การทำบุญด้วยน้ำก็จะช่วยเสริมดวงราศีกุมได้ดีเช่นกัน เช่น การบริจาคน้ำดื่ม การช่วยเหลือคนที่ขาดน้ำ หรือการปล่อยปลาในแหล่งน้ำสะอาด เพราะน้ำคือสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง เหมือนพลังของราหูที่พาคุณเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของราศีกุม มกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โอกาสงานเงินเปิดเต็มที่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงพลังสูงสุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงและตัดสินใจ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เริ่มเห็นผลชัดเจนจากสิ่งที่คุณลงมือทำ คำแนะนำจากหมอแว่นแม่นเป๊ะ อย่ากลัวการออกจากโซนปลอดภัย เพราะราหูกำลังเรียกคุณให้เติบโต ทุกก้าวที่คุณเดินออกจากสิ่งคุ้นเคย คือก้าวที่พาคุณไปสู่อนาคตที่รออยู่ อย่าให้ความกลัวหยุดคุณไว้ เพราะสิ่งที่ดูเสี่ยงในตอนนี้ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จครั้งใหญ่ในวันข้างหน้า สรุปภาพรวมสำหรับราศีกุม ราหูเปิดโอกาสใหม่ทางการงาน การเดินทางและต่างประเทศ ช่วงนี้เหมาะกับการวางแผนอนาคตหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ พลังใจกลับมาและแรงผลักจากจักรวาลกำลังทำงานเพื่อคุณ จำไว้นะครับ ราหูไม่ได้มาทำลายคุณ แต่จะทดสอบคุณก่อนมอบของขวัญชิ้นใหญ่ ถ้าคุณอดทนผ่านเงามืดนี้ไปได้ แสงแห่งความสำเร็จกำลังรออยู่ตรงหน้าแน่นอนครับ
สำหรับชาวราศีเมษดาวราหูในรอบนี้ เรียกได้ว่า ปลุกพลังแห่งผู้นำในตัวคุณขึ้นมาอีกครั้งครับ
ที่ผ่านมาหลายคนอาจรู้สึกเหมือนชีวิตสะดุด มีแต่ความวุ่นวาย ต้องจัดการเรื่องรอบตัวจนแทบไม่มีเวลาให้ตัวเอง แต่ในรอบนี้ ดาวราหูจะทำหน้าที่เหมือนตัวกระตุ้นโชค ที่จะผลักคุณให้กลับมาโดดเด่นอีกครั้ง นี่คือช่วงเวลาที่เสน่ห์และแรงดึงดูดของคุณทำงานอย่างเต็มที่ สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณทำจะมีพลังโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะกับคนในวงการธุรกิจ งานเจรจา การตลาด การสื่อสาร หรือสายบันเทิง คุณจะกลายเป็นคนที่คนมองหาและคนอยากร่วมงานด้วย โชคลาภและโอกาสกำลังเคลื่อนไหว ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราหูจะเดินเข้ามาในมุมที่หนุนพลังแห่งการสร้างสรรค์และชื่อเสียง เรียกได้ว่าสิ่งที่เคยพยายามมานานจะเริ่มเห็นผลจริงในช่วงนี้ ใครที่ทำงานสร้างแบรนด์ ทำเพจ ทำคอนเทนต์ ทำ YouTube หรือทำงานเบื้องหลัง คุณจะมีโอกาสได้ออกสู่แสงมากขึ้น ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่หรือสังคม ส่วนใครที่ทำงานประจำจะมีข่าวดีเรื่องความก้าวหน้า อาจได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้ทำงานในโปรเจกต์สำคัญ แม้ในช่วงแรกจะมีอุปสรรคบ้าง แต่เมื่อผ่านเดือนธันวาคมไป พลังราหูจะช่วยผลักให้คุณกล้าก้าวออกจากกรอบเดิม และสร้างสิ่งใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม เรื่องการเงินของราศีเมษ ช่วงนี้เงินเริ่มเคลื่อนไหวในทางบวก ราหูจะเปิดทางให้คุณเจอโอกาสใหม่ในการหารายได้ บางคนอาจได้รับเงินจากผลงานเก่า หรือได้เงินจากช่องทางที่ไม่คาดคิด เช่น งานออนไลน์ การขายของ หรือโชคลาภจากคนใกล้ชิด ถ้าคุณกำลังเริ่มต้นลงทุน หรือเปิดกิจการส่วนตัว นี่คือเวลาที่ดีมากในการวางแผนและลงมือ เพราะพลังของราหูจะช่วยให้สิ่งที่กล้าทำ กล้าคิด เริ่มเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม เรื่องความรักและเสน่ห์ส่วนตัว บอกเลยครับว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้เสน่ห์แรงแบบไม่มีอะไรกั้น มีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาสนใจหลายคน หรือได้รับการยอมรับจากคนที่คุณชอบ ถ้ามีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆร่วมกัน หรือร่วมวางแผนอนาคต แต่ราหูก็เตือนเล็กน้อยว่า อย่าใช้เสน่ห์เกินพอดี หรือเล่นกับความรู้สึกของใคร เพราะราหูให้ได้เร็ว แต่ก็เอาคืนได้ไวเช่นกัน เคล็ดลับเสริมดวงราศีเมษ หมอแว่นแนะนำให้ชาวราศีเมษไหว้พระราหูในคืนวันพุธกลางคืน โดยเตรียมของดำแปดอย่างเช่น ถั่วดำ งาดำ เหล้าดำ องุ่นดำ กาแฟดำ ไข่เยี่ยมม่า ข้าวเหนียวดำ และขนมเปียกปูน พร้อมกล่าวคำอธิษฐานว่า ขอให้ราหูเปลี่ยนเงามืดในใจให้กลายเป็นพลังแห่งความกล้า ความสำเร็จ และความรุ่งเรือง อีกวิธีที่ช่วยได้ดีคือทำบุญบริจาคแสงสว่างให้สถานที่ขาดแคลนไฟฟ้า หรือจุดเทียนถวายวัด เพื่อเปลี่ยนพลังราหูจากเงามืด ให้กลายเป็นแสงแห่งโชคลาภ ช่วงเวลาที่ดาวราหูส่งผลแรงที่สุดต่อราศีเมษ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลังราหูหนุนเต็มที่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โอกาสทางการเงินและชื่อเสียงเริ่มเปิดชัด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งที่ทำในช่วงก่อนหน้าจะเริ่มออกผลจริง คำแนะนำจากหมอแว่น แม่นเป๊ะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะช่วงนี้ทุกสิ่งที่คุณกล้าเริ่มคือสิ่งที่จักรวาลจะช่วยผลักดันให้สำเร็จ จงใช้พลังความเป็นผู้นำของคุณให้เต็มที่ แต่อย่าลืมรักษาความอ่อนโยนไว้ในใจ จำไว้นะครับ ราหูจะให้แสงกับคนที่กล้ามองผ่านความมืดด้วยศรัทธา สรุปภาพรวมราศีเมษ การงาน การเงิน และความรักเริ่มขยับในทางบวก โอกาสใหม่จะเข้ามาอย่างไม่คาดคิด เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่คุณอยากทำมานาน เสริมดวงด้วยแสง ความจริงใจ และการลงมืออย่างมีสติ ในรอบนี้ดาวราหูหรือ แปด ถือเป็นหนึ่งในดาวสำคัญที่สุดของปีครับ มันไม่ใช่แค่ดาวแห่งเงามืดหรือความลึกลับ อย่างที่หลายคนกลัว แต่คือดาวแห่งการเปลี่ยนผ่านที่มาพร้อมบทเรียนเพื่อปลุกชีวิตให้ตื่นอีกครั้ง สำหรับ ห้า ราศีที่ได้รับพลังบวกเต็มๆจากราหู ได้แก่ เมถุน สิงห์ พิจิก กุม และเมษ ช่วงนี้ชีวิตของคุณกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บางคนจะได้โอกาสในงานที่รอคอย บางคนจะได้ฟื้นความสัมพันธ์ หรือพบแรงบันดาลใจใหม่ในชีวิต ขอให้จำไว้ครับว่า พลังราหูไม่ใช่สิ่งร้าย แต่มันคือแรงผลักให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของตัวเอง สำหรับราศีอื่นๆ ไม่ต้องกลัวครับ แม้บางราศีจะได้รับผลท้าทายมากกว่าดี แต่ทุกดาวทุกการจรล้วนมีหน้าที่สอนเรา ช่วงนี้คือเวลาที่ต้องปรับพลังให้เข้ากับจังหวะจักรวาล และใช้สติแทนความกลัวนะครับ เคล็ดปิดท้ายจากหมอแว่นแม่นเป๊ก หากใครกำลังรู้สึกว่าชีวิตยังมืดมนอยู่ ให้ลองจุดเทียนดวงเล็กๆ สักดวงในคืนวันพุธกลางคืน พร้อมภาวนาว่า ขอให้ราหูเปลี่ยนเงามืดในใจข้าพเจ้า ให้กลายเป็นแสงแห่งปัญญาและโชคลาภ ไม่ว่าชะตาจะเป็นอย่างไร เมื่อใจเราเปิดรับแสงสว่าง ทุกอย่างก็จะค่อยๆ เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเสมอครับ สรุปภาพรวมพลังราหู ระยะเวลาส่งผล สามสิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเก้า จุดพีคพลัง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ถึงมีนาคม สองห้าหกเก้า พลังของราหูคือการสอนให้คุณยืนในเงามืด แล้วสร้างแสงของตัวเอง อย่าลืมนะครับ ไม่มีดวงไหนโชคร้ายตลอดไป เพราะดาวยังเคลื่อนและชีวิตก็เปลี่ยนได้เสมอ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์จากหมอแว่น แม่นเป๊ะ หากชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องโบราณท่านว่าไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปต่อ ๆ ไป และจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ที่น่าสนใจด้วยครับ สุดท้ายนี้หมอแว่นขออวยพรให้ทุกท่าน ผ่านทุกจังหวะของชีวิตด้วยสติศรัทธา และรอยยิ้ม เพราะแม้ฟ้าอาจมีเงา แต่เบื้องหลังเงานั้น ยังมีแสงแห่งโชคดีรอทุกคนอยู่เสมอครับ